นายวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรได้สั่งการให้นายบุญเลิศสิริสาป้องกันจังหวัดพิจิตรแล้วก็ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจความเรียบร้อยเหมืองแร่ทองคำอัครารีซอสเซสจำกัดมหาชนตำบลเขาเจ็ดลูกอำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตรเพื่อติดตามการปิดเหมืองตามคำสั่งของนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.ที่ประกาศใช้กฎหมายตามมาตรา 44โดยคณะเจ้าหน้าที่นะครับได้เข้าตรวจแล้วก็สังเกตการภายในสำนักงานครับพบว่าพนักงานส่วนใหญ่นั้นได้รับซองขาวแล้วก็เงินชดเชยตามที่กฎหมายกำหนดเหลือเพียงผู้บริหารที่เป็นชาวต่างชาติแล้วก็พนักงานฝ่ายบุคคลเพียงไม่กี่คนที่ยังคงต้องอยู่ทำงานต่อเพื่อชำระสะสางงานที่ยังตกค้างอยู่นะครับรวมถึงพนักงานรักษาความปลอดภัยที่อยู่เฝ้าทรัพย์สินรอการรื้อถอนแล้วก็เคลื่อนย้ายครับขณะที่นายเนตรกัญญมาสาครับหัวหน้าฝ่ายอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่จังหวัดพิจิตรก็มาเฝ้าดูการหลอมทองโดเร่แท่งสุดท้ายที่ดำเนินการเสร็จสิ้นไปแล้วตั้งแต่เมื่อวันที่ 29 ธันวาคมที่ผ่านมาแต่จะต้องขอใบอนุญาตขนย้ายโดเร่ชุดดังกล่าวไปทำการสกัดให้เป็นทองคำบริสุทธิ์ในต่างประเทศครับรวมถึงเข้าตรวจการหยุดปฏิบัติงานของเครื่องจักรทุกชนิดด้วย
ส่วนพนักงานบริษัทโลตัสฮอลล์ซึ่งเป็นบริษัทผู้รับช่วงจากเหมืองทองอัครารายใหญ่ และมีพนักงานจำนวนหลายร้อยคน ซึ่งส่วนใหญ่ล้วนเป็นแรงงานในท้องถิ่นที่ทำหน้าที่เป็นคนขับรถบรรทุก รถตัก รถเครน รถยก ยังคงต้องทำงานจนถึงวันที่ 30 ธันวาคมเป็นวันสุดท้าย จากนั้นจะขนย้ายเครื่องจักรเครื่องมือต่างๆ มาจอดเรียงเพื่อตรวจสภาพซึ่งในวันสุดท้ายพนักงานและเจ้าหน้าที่ของเหมืองแร่ทองคำอัครา จะได้ดำเนินการหลอมโลหะแร่ทองคำเป็นครั้งสุดท้ายจำนวน 48 แท่ง โดยแต่ละแท่งมีน้ำหนัก 1,300 กรัม จากนั้นทั้งหมดได้มารวมตัวกันที่โรงอาหารในเหมือง เพื่อรับฟังการชี้แจงสิทธิ์ที่ควรจะได้หลังการถูกเลิกจ้าง รวมถึงคำแนะนำเกี่ยวกับงานใหม่ ที่ทางสำนักงานจัดหางานมีตำแหน่งงานว่างในหลายสาขาให้ได้สมัคร หรือคิดจะเปลี่ยนสายงานทางกระทรวงแรงงานก็พร้อมที่จะเปิดหลักสูตรอบรม ให้ความรู้ในงานอาชีพอิสระ
ซึ่งพนักงานส่วนใหญ่นะครับที่ได้รับซองข่าวต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าขอหยุดพักสักระยะหนึ่งก่อนครับเนื่องจากทำใจไม่ได้กับสภาพที่ถูกเลิกจ้างแล้วก็ต้องตกงานเมื่อผ่านพ้นเทศกาลปีใหม่ก็จะมีการนัดรวมตัวกันครับเพื่อขอกระทรวงแรงงานมาให้คำแนะนำอีกครั้งสำหรับเหมืองแร่ทองคำอัครานะครับดำเนินกิจการมา 15 ปีครับมีการขุดหาแร่ทองคำแล้วนำมาหลอมเป็นแท่งโลหะเงินที่มีส่วนผสมของทองคำที่เรียกว่าโดเร่แล้วเป็นจำนวน 2,612 ครั้งครับแล้วก็ได้โลหะที่เป็นแท่งโดเร่รวม 32,778 แท่งและต้องนำไปแยกสกัดหาแร่ทองคำที่บริสุทธิ์ยังต่างประเทศจากนั้นนำกลับมาเมืองไทยเพื่อเสียค่าภาคหลวงครับ